ทันนี่ละการแชร์ค่ะ วันนี้จะมาแชร์เรื่องวีซ่าอเมริกานะคะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ห้า ปีแล้วที่ยังรอกรีนการ์ดลูกสาวคนโต เราทำเอกสารกันเอง คิดว่ามีประสบการณ์แล้ว จ่ายแค่บริษัทช่วยตรวจเอกสาร พอรอนานก็กังวลเลยลองหาข้อมูลแล้วก็ทำหลายทาง ก็ไม่เป็นผลไม่ตรงกับบริบทเราค่ะ เช่น ที่หนึ่งเราก็คิดว่าลูกคนโตได้วีซ่าเหมือนลูกคนเล็ก แต่ไม่ใช่ค่ะ เพราะอายุ ยี่สิบเอ็ด ต้องรอโควต้าแล้วก็คิวยาว สอง คิดว่าแม่นะคะ เราเป็น ยู เอส Citizen แล้ว ลูกจะได้คิวเร็ว ยังต้องรอตามโควต้าเหมือนเดิมค่ะ สาม ระหว่างรอนะคะ ให้ลูกลองขอวีซ่าท่องเที่ยวมาเยี่ยมบ้านที่ ยู เอส เอ กงสุลแจ้งว่าให้รอวีซ่าถาวร สุดท้ายเราก็ลองเปิดบริษัทและทำโรงคั่วกาแฟไทยในอเมริกา ว่าจะทำวีซ่าลงทุนให้ลูกมาได้ แต่ก็ไม่เข้าเงื่อนไขค่ะ จึงตัดสินใจปรึกษาทนายด้านคนเข้าเมืองอเมริกา คุยกับทนายฝรั่งสองคนก่อนนะคะ แล้วก็ได้ทนายคนไทยในอเมริกา ที่เข้าใจทั้งกฎหมายและบริบทของคนไทย มั่นใจเข้าใจมากขึ้นค่ะ แม้จะมีค่าใช้จ่ายในการปรึกษา แต่เทียบกับที่เคยเสียไปก่อนหน้านี้ ก็ถือว่าคุ้มค่า ตอนนี้เราได้แนวทางใหม่ที่เหมาะสมขึ้น ให้ลูกสาวทำวีซ่า เอฟ วัน มาเรียนต่อปริญญาโทในอเมริกาค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้นะคะว่าก่อนทำเรื่องวีซ่าหรือเอกสารสำคัญ ควรปรึกษาทนายความเฉพาะทางโดยตรงค่ะ เพราะแต่ละเคสไม่เหมือนกันเลย ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ในช่วงรอแบบเดียวกันนะคะ ทุกอย่างมีทางออกค่ะ